สวัสดีครับผม TeTae Rock You นะครับทุกคนครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาสอนลูกโซโล่ที่พี่เสกใช้ไล่สเกลนะครับเป็น sequence scale เนี่ยไล่ถอยมานะครับแล้วก็เป็น A harmonic minor ด้วยนะครับพี่เสกไล่จากคลิปนี้ครับ นั่นแหละครับเดี๋ยวไปดูวิธีการเล่นกันครับหลักๆจะอยู่ใน A minor นะครับ แต่ว่าพี่เสกจะไล่เป็นลักษณะแนวนอนบนสายเดียวนะครับก็จะเป็นแบบนี้ ชุดละ4โน้ตนะครับเริ่มต้น แล้วก็จุดสเกลที่เปลี่ยนนะครับก็คือ ตรงนี้นะครับก็ที่พี่เสกไล่นิ้วเนี่ยจะอยู่ในคีย์ของ A minor นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเล่นเป็น A harmonic minor นะครับก็คือจะเป็นตัว G sharp นะครับซึ่งเป็น sharp 7 นะครับ ตอนแรกเราไล่มาปกติก่อน นะครับ จะบอกว่าปิกเนี่ยจะต้องดีดสลับตลอดนะครับลงขึ้นลงขึ้นนะครับ อย่างเงี้ยคาเบต2ชั้น1 2 3 4นะครับลองฝึกดู นะครับทีนี้พอเราไล่นะครับมาถึงต้นคอเนี่ยแถวกลางคอเนี่ยอย่าลืมว่าข้อมือเนี่ยจะต้องค่อยๆเลื่อนนะครับค่อยๆเลื่อนออกนะฮะช้าๆครับ